มาต่อกันคลิปที่2เลยครับ คลิปที่2วันนี้ก็ ไปกันที่ ฟุตบอล เยอรมันนะครับลีก้า2เยอรมัน เปิดฤดูกาลมาใหม่เลย มีทั้งหมด3คู่เตะเวลาเดียวกันครับผมเตะเวลา 18:30 น.หรือว่า 6:30 น.นะครับ คู่ที่จะให้นี่นะตัวนี้ ผมจะให้เป็น2หน้า ผมเลือกคู่ระหว่างพาเดอร์บอล เจอกับคาสลู คู่นี้นะครับพาเดอร์บอลเปิดบ้านเจอกับคาสลูไอข้อมูลต่างๆผมก็ทำการบ้านมาแหละดูมาทุกอย่างทำมาเรียบร้อยแล้วก็คือมาอัดสั้นๆง่ายๆ คือไม่ต้องมาก ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายเพราะว่าผมก็ทำมาแล้วล่ะนะถึงมาทำ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดโชว์เหมือนท่านอื่นๆถ้าวันไหนที่ผมทำวิดีโอนั้นเก่งแล้วก็ ถึงจะเอามาลงโชว์ให้ดูนะขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่ง จะมาว่าผมวิเคราะห์แบบไหนแนวไหนนะ ตอนนี้ก็เอาแบบนี้แหละก่อนท่านใดกดฟังก็คือท่านนั้นจะเป็น ผู้โชคดีนะ ใช้คำนี้เลย <laughs> โอเคนะครับ สูงแรกบินที่2ไปกันที่ เยอรมันดีก้า2เยอรมันเตะเวลา 6:30 นนะครับคู่ระหว่างพาเดอร์บอลกับคาสดูนี่แหละครับ รอกดที่สูงแรก นะครับครึ่งควบลูกครึ่งลูกไม่มาเหมือนเดิมย้ำหลังรู้นะครับว่าจะเล่นยังไงผมก็ได้บอกไปแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เคยพลาดหรอกครับ แต่ยิ่งเป็นบอลเยอรมันนี่นะสูงแรกมาแทบทุกคู่เลยครับผม จบครึ่งแรกมักจะมาก่อน1ลูก แล้วก็ จะยิ่งมาเข้าสูตรแบบนี้ยิ่งยาก แล้วก็ผมแถมไปอีกนะครับในคู่นี้ก็คือแถมไปอีกก็คือให้ต่อที่พาเดอร์บอลนะ วันนี้ผมชอบพาเดอร์บอลผมคิดว่าพาเดอร์บอลน่าจะเก็บ3แต้มได้ เพราะว่าไอ้กระชับมิตรผมดูฟอร์ม 5-6 5 นัดหลังโอ้โหกากมากเลยกับคาสลูนี่ <laughs> คือแพ้แพ้แพ้ แต่แค่แปลกใจว่าทำไมราคามันพาเดอร์บอลต่อน้อยเนี่ยก็จะเสียวๆหน่อย แต่ช่างแม่มันเถอะตอนนี้ไหลขึ้นเป็นครึ่งครบลูกแล้วผมเลือกต่อที่ครึ่งลูกนะ ชอบพาเดอร์บอลเป็นแนวทางแต่คู่นี้คือเป็นบอลสกอร์สูงแรกนะครับผม ถ้าไม่มาก็ย้ำครึ่งหลังเหมือนเดิม ไป เขาเรียกอะไรล่ะ ไปหาวิธี ว่าท่านจะทำยังไงให้ได้ตังค์คือมันมีสกอร์แน่แค่ว่าจะ1หรือ2และผมมั่นใจว่าจะเป็นพาเดอร์บอลชนะด้วยคู่นี้ลองดูนะครับ แนวทางคู่ที่2ไม่เหมือนก็ผ่านนะครับหรือไม่ก็สวนแล้วแต่ นะครับง่ายๆ ส่วนในกลุ่มวันนี้ผมทำการบ้านมาแล้ว มี3ตัวเน้นๆเลยก็กะว่าจะให้แตกอีกเหมือนในแต่ละวันก็ 2-3 วันผ่านมาแล้ว สเต็ปแตกคืนนี้ผมจะลงให้กลุ่มฟรีไปด้วยเดี๋ยวจบจาก ทำคลิปที่3วันนี้จะทำก่อน3คลิปจะมี5คลิปเลยนะวันนี้เนี่ย จะมีรอบเช้าจะทิ้งไว้ น่าจะเป็น 2-3 ทุ่ม 3 ทุ่มผมจะลงอีกเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็จะให้มีเป็นบอลเช้าเพราะว่าเข้าสูตรอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้คำว่าหวานแหก่อนเพราะว่าช่อง เราก็หน้าตาอาจจะไม่ดีไม่เหมือน ท่านอื่นๆเขา ก็เลยทำใหม่ขึ้นมาแบบนี้ก็มีผู้ติดตามน้อยแต่ถ้าเมื่อ ใด มีท่านใดที่กดฟังแล้วก็ มันทำให้ท่านบวกได้วันนั้นแหละ ท่านใดที่เข้ามาได้จิ้มวันนั้นแหละคนนั้นก็จะเป็นผู้โชคดีแล้วก็จะรู้ว่ามันแม่นหรือไม่แม่นก็ดูเอาครับผมนะครับนะ สูงแรกอย่าลืมนะครับไม่มาครึ่งแรกก็ย้ำครึ่งหลังนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งผมก็แนะนำให้ต่อที่พาเดอร์บอลนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะโป้งเดียวมาก็จะได้กินเต็มเลย เหมือนเดิมครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ เจอคลิปนี้ก็ฝากด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้นะครับนะผมก็พยายามจะลงให้ทุกวันทุกวันแหละแล้วก็คัดแต่สิ่งดีๆมาให้ เพราะว่าผมก็อยากให้บวกกันทุกคนนั่นแหละที่ติดตามที่มาเข้ามาฟังคลิปผมนะ เพราะว่าไอ้ เงินในเว็บก็ไม่ใช่เงินผมหรอกท่านใดอยากได้ก็ ไปแทงเอาไปกดเอานะ <laughs> โอเคนะครับถ้าอยากได้เยอะๆอยากได้บนทีมก็แนะนำเข้ากลุ่มครับผมมาเลยครับฟรีครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปลงคลิปที่3ต่อสวัสดีครับ